ช็อปจนเขาแซวแหละเออเขาก็แซวพี่เรื่องช้อปปิ้งอยู่ดีๆเนาะแล้วก็มีคนถามขึ้นมาว่า แล้วเธอจะกลับมาอาลิ่งไหม พี่ตอบพี่หันไปหาน้องนิดนึงแล้วก็ตอบว่าอ๋อไม่ แต่น้องไม่โกรธเอาทำไมไม่โกรธล่ะเพราะปกติอะถ้าเกิดว่าพี่ตอบเนี้ยเออมันต้องงอนแล้วแหละแบบว่าเออไม่อยากกลับมาหาผมหรอหรือไงไม่อยากเจอกันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีสิแต่ว่ารอบนี้เขาไม่โกรธเว้ย เพราะว่ามันมีกล้องไงเขากล้องเขาถ่ายอยู่แล้วเขาน่าจะ อืมรู้กันน่ะ ไม่ต้องพูดอ่ะอ่ะสองคนนี้มองตารู้ใจอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็เออมีกล้องนะฉันตอบไปงั้นงั้นแหละอ่ะเขาพูดในใจไงเราเราเราคิดว่าเขาพูดในใจนั่นแหละ แต่บุญฉิงเขาไม่ยอมจ้าไม่โกรธใช่ไหมโอเคได้ถ้างั้นขิงเลยจ้า แต่ฉันได้กอดเสี่ยวจ้านนะ เนี่ยพอเรื่องกอดมาปุ๊บ น้องโกรธสิไม่เหลือจ้ะงอนตุ๊บป่องเลยจ้ะเออแล้วคอพี่ด้วยนะนั่นแล้วพี่ก็อ่ะรู้แล้ว นางจะต้องคุมอารมณ์ไม่อยู่แน่เลยพี่เขาก็เลยหันมาบอกกล้องว่าไม่ต้องถ่ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ถ่ายไปเดี๋ยวมันเจอช็อตโป๊ะอะไรอย่างงี้แต่ว่า มันไม่ทันหรอกพี่มันมันไม่ทันแล้วค่ะ อันนี้มันเป็นความที่เราวนดูไปดูมาแล้ว มันปิ๊งขึ้นมานะมันเออหรือว่าจะเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเออตามจริงมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเราดูไปดูมาก็เอ๊ะหรือใช่